ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับขึ้นบินนะฮะเป็นภารกิจลาดตระเวนทางอากาศนะครับ โดยคำสั่งของอุทยานชาติผาแดงเนาะ คือเราจะบินตรวจป่าในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ ทั้งหมด ของอุทยานแห่งชาตินะฮะ ก็จะมีบางจุดที่ล่อแหลมแล้วก็บางจุดที่ เราลาดตระเวนไปไม่ถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ภูเขาสูงชันหรือหน้าผาอะไรฮะวันนี้ก็จะถือโอกาสวันนี้เขาจะพาเรา บินเข้าไปลาดตระเวนนั่นเองครับ โดยเครื่องนี้เลยนะครับนะถ้ายังไงเดี๋ยว ติดตามพวกเราไปนะฮะ
เดี๋ยวฟังคนหนึ่งครับเนาะช่วยดูรายละเอียดถ้าเจอจุดสงสัยเนี่ย
ตรงไหนอยากจะดูอะไรตรงไหนก็บอกวนได้ครับ
ครับเนาะ
บอกสงสัยตรงไหน
แล้วเจอจุดต้องสงสัยก็รบกวนถ่ายรูปกดพิกัดมาเดี๋ยวลงมาเช็คข้างล่างครับอยู่นะครับ
แบตดีครับ20
ครับหลังจากภาคเช้านะครับภาคเช้าผมขึ้นบินนะฮะขึ้นบินแล้วก็เมื่อกี้ก็ลงจากเครื่องนะครับลงจากเครื่องแล้วก็มาเปลี่ยนชุด เข้าป่าต่อนะฮะก็คือภารกิจต่อเนื่องนะครับแต่เมื่อกี้ขึ้นบินนี่ไม่เจอ อะไรนะครับไม่เจอการบุกรุกพื้นที่หรือว่าการลักลอบ ทำไม้อะไรนะฮะแต่ว่าเนื่องจากเรามีภารกิจ ต่อเนื่องนะครับก็เลยต้องรีบกลับมาแล้วก็ เปลี่ยนชุดนะครับพาทีมงานเข้า ลาดตระเวนค้างแรมหนึ่งคืนนะฮะตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับประมาณ5 โมงเย็น เวลาค่อนข้างเย็นแต่ว่า ก็เดินตอนเย็นก็น่าจะไม่ค่อยร้อนนะฮะสบายดี ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปตามเนินนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวไปนอนข้างบนนะฮะ อาจจะเดินไม่ไกลมากนะครับช่วงวันนี้แล้วพรุ่งนี้ค่อยหนักกันนะฮะคืนนี้ก็เอาพอค่ำนะฮะพอค่ำจุดไหนก็จะนอนตรงนั้นนะฮะโอเคครับถ้ายังไงเดี๋ยวติดตามพวกเราไปเช่นเคยนะครับ เจอกันครับในคลิปครับ เจออะไรครับ สภาพป่า ที่มีทางเดินอยู่แล้วนะครับทางเดินเก่า เป็นทางที่ชาวบ้าน ใช้ เข้ามาหา หน่อหาเห็ดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มันเชื่อมกันนะครับแต่ละหมู่บ้าน เนื่องจากป่ามัน อยู่ใกล้ชุมชนนะฮะ ใกล้หมู่บ้าน ชาวบ้าน สมัยก่อน ไม่มีรถไม่มี ถนนใหญ่นะฮะก็ใช้ถนนในป่า เดินทางเชื่อมหากันนะฮะ เขายังคงใช้กันมาอยู่ทุกวันนี้นะฮะ แต่ เปลี่ยนจากการไป มาหาสู่เป็น เข้ามา หาเห็ดหาอะไรบ้างหาของป่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ฮะ เดินตอนเย็นก็ดีนะฮะไม่ค่อยร้อนนะครับ ไม่มีแดดเลยนะฮะ สบายสบายแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ประติมากรรม จอมปลวกนะฮะ เดินขึ้นมาเหนื่อยมากอันนี้เป็น จอมปลวกอยู่ข้างทางเนี่ยครับชาวเขาแถบนี้นะเขานิยมบอกว่า จะเอาหินหรือใบไม้มาวางข้างบนนะ มันคล้ายๆแบบเป็นเคล็ดเวลาเดินป่าเนาะ ทำให้โชคดีอะไรประมาณนี้แหละครับแล้วก็ ถ้าเป็นใบบงใบไม้มาโปกก็เหมือนกับว่า ปลอดภัยร่มเย็นอะไรประมาณนี้เป็นความเชื่อนะฮะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ฟังเข้ามานะฮะที่สังเกตว่า มันขึ้นมาหลายก้อนเลยนะฮะ ถ้าไม่รู้อาจจะว่าเฮ้ย ปลวกมันขนขึ้นมาเปล่าวะ เดี๋ยวผมก็จะวางมั่งนะ ครับก็นะฮะ วางไว้เผื่อโชคดีนะฮะ อันนี้เป็นดีกระทิงนะครับดีกระทิง ทานได้นะครับทานกับน้ำพริกทานกับลาบหรือใส่แกงนะฮะมันจะขม ขมเป็นดี นะฮะ แถบนี้เป็นอาณาเขตของ หมาป่านะฮะหมาป่า หรือหมาในนะฮะหมาในที่อาศัยอยู่แถวนี้ครับเพราะว่า รู้ได้ยังไงก็คือแต่ละครั้งที่มาลาดตระเวนเขาจะเจอร่องรอยเขาเรียกว่า กองมูลนะฮะกองมูล ของเขานะวันนี้ไม่รู้จะเจอเปล่านะฮะถ้าเจอถือว่าโชคดีนะ ได้เจอขี้นะฮะ ก็ใกล้จะค่ำละนะฮะ เดี๋ยวไปอีกนิดนึงนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ ได้ความคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะฮะเดินป่าช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยมาก ครับตอนนี้ก็ มาถึงจุดที่จะค้างแรมคืนนี้แล้วนะฮะ ก็คงน่าจะเลือกบริเวณนี้นะครับ เป็นป่าเต็งรังนะฮะป่าเต็งรังแล้วก็พื้นล่างจะมีหญ้า ขึ้นนะฮะ จุดตรงนี้มันจะมีที่ราบๆอยู่นิดนึงนะครับก็ น่าจะ พักแรมแล้วก็ทำกิจกรรมกัน ได้อยู่นะฮะ ผมเลือกทำเลก่อน น่าจะเอา ผูกเปสองต้นนี้นะฮะ อ๋อ นี่มี ฟืนด้วยนะครับ ฟืนอยู่ใกล้ๆเราเลยนะฮะไม้แห้งนะฮะ ก็น่าจะใช้กัน คืนนี้ได้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจัดเตรียม สถานที่ก่อนนะฮะค่ำแล้วนะฮะ ได้เวลาอาหารเย็นนะครับ วันนี้จะมืดไปนิดนึง ตอนนี้เกือบ2 ทุ่มแล้วนะฮะกว่าจะได้กินเพราะว่า เสียเวลาประกอบอาหารนะฮะ
ไปทีละนิดก่อน มันออกตู้เย็นมาแล้ว โอ้เที่ยนได้แปลงเสียงวะ เป็นซอย
ไม่เลย
คืนนี้เน็ต
นะ
เน็ตหรือที่คือ
บอกเมื่อวานนะครับว่า ป่าบริเวณนี้มันเป็น อาณาจักรของหมาป่านะครับหรือว่าพวกหมาในนะ คือมาทุกครั้งก็จะเจอนะฮะแต่เมื่อคืนเรานอนนี่ไม่ได้ยินเสียงเห่าหอนอะไรนะครับ เดินมาประมาณจากที่เรานอนสักประมาณสัก2 กิโลนะฮะ เรามาเจอร่องรอยเป็นกองมูลนะฮะ กองมูลหรือกองขี้นะฮะที่หมาป่ากับหมาบ้านมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ หมาป่านี่สังเกตง่ายๆเลยว่า กลิ่นจะไม่ค่อยแรงเนาะดูแอร์เนาะ
แม่นครับ
กลิ่นมันจะเรานั่งใกล้ๆยังไม่ได้กลิ่นเลยนะฮะถ้าเป็นหมาบ้านนี่โอ้โหกลิ่น ไปไกลนะฮะ นี่
คืนนึงนะ
สดๆเลยนะครับเนี่ยยังเปียกอยู่นะฮะ น่าจะเมื่อคืนนี้เองนะหรือว่าหัวรุ่งเช้านะมันตอน
ใกล้แจ้งเลย
ใกล้เช้านี่เองนะฮะ นี่คือลักษณะของ หมาป่านะครับไม่รู้ว่ากินอะไรบ้างมีกระทั่งเม็ดหินนะฮะ เขากินอะไรเข้าไป
ฟอกไต
นะฮะ ก็เป็นเม็ดๆเหมือนพวก กินทุกอย่างแหละครับสัตว์กิน สัตว์ด้วยกันกินอะไรเงี้ยกินพวกหนูพวกอะไรนะฮะหรือว่าตัวตุ่นอะไรพวกนี้นะฮะที่เขาขุดได้นะ
ไม่ได้กินครับ
ไม่กินเนาะ
ครับ
ถ้าโดนแดดนี่
ก็เดี๋ยว
ดีหน่อย
เราก็เดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะฮะ
โอ้เดินมาเนี่ยบ่หัน
เดินไป 2-3 คนยังไม่เห็น
เอากี่เดียววันกี่
ไอ้ ซากสัตว์ป่านะครับ จากที่เราเจอเนี่ยที่ หมาป่าเมื่อกี้นะครับเนี่ยมา เอากล้องมาดูใกล้ๆครับ นี่ฮะเป็นซากอย่างที่ผมบอกครับหมาป่าเขาจะขุดกินพวกตุ่นพวกอะไรนะฮะอันนี้เป็นตัวตุ่นนะ
ตัวตุ่น
ตัวตุ่นเนี่ยรอย กัดช้ำๆยังใหม่อยู่เนี่ย
ครับ
ยังเปียกมีน้ำลายนะนี่ ไม่ใช่หมาเราแน่นอนนะครับ
ใจดิ
นะฮะ
เขียนว่าไง
ตัวตุ่นนะฮะ
เขียนว่าไง
ตายใหม่ๆยังเนื้อตัวยังอุ่นอยู่นะฮะยัง
ยังดิ้นยังนวลอยู่อ่ะ
นี่นะครับ เดินไป 3-4 คนไม่เจอขนาดหมาไอ้โบ้ไอ้กี้ยังไม่เจอเนี่ยถ้าเจอไอ้กี้จัดการแล้วเนี่ยเจอกี้กินแล้วเนี่ย
มือยุบแล้วเดี๋ยวนี้
เห็นนู่นเนี่ยกล้ามาเมินนะเนี่ย
เนี่ยเกียร์มาใหม่นี่
ยังเปียกๆแสดงว่า
วิ่งมาใหม่มั้ง
มัน ได้กลิ่นพวกเราอ่ะกลิ่นเราแล้วมันทิ้งเหยื่อแล้วมันหนีเนาะ
ได้กินเฮาอ่ะ
นะครับนี่ไม่มีใครครับตัวนี้ถิ่นแถวนี้ก็จะเป็นหมาป่าหมาในพวกนี้นะฮะ ยังอุ่นนะฮะยังอุ่นแล้วก็
เขียนว่าไง
ใหม่ๆนะฮะยังนิ่มอยู่เลยนะฮะ
เขียนว่าไง
ตัวตุ่น
ตัวตุนหนึ่ง
เดี๋ยวเก็บข้อมูลเนาะ ซากสัตว์เขียนเก็บข้อมูลไว้ซากสัตว์ตัวตุ่น นะฮะ
ใช่นี่คือ
ซอโซ่สระอาก็ไกลกัน
ตัวซ่า
เอ้าถ่ายมั้ยถ่ายรูปคน
ซ่าสัตว์เนาะ
ตาหนึ่งต้องบอกเนาะ
ถ่ายรูป
ถ่ายแล้วบ่เชื่อ
ไม่ใช่ถ่ายซากนะ
ซ่าเสือ ตัวตูน
อันนี้ก็
นี่ได้สปีด
โซนเดียวกันเลยครับตั้งแต่เมื่อกี้เดินมาอีกสัก500 เมตร นะฮะเจอ กองขี้เขานะข้อมูลเก่าแต่อันนี้มันเก่าละนะฮะสัก 2-3 วันละนะครับ แสดงว่ามันก็มีหลายตัวเนาะ แล้วก็อาจจะหากินอยู่บริเวณนี้นะครับ
มันได้ยินเสียง
คือธรรมชาติของเขาก็จะเดินตามถนนพวกนี้นะ
ได้เสียงแมว มันคือได้ยินเสียงแมว
แล้วก็ ถ่ายไว้นะฮะฉี่ไว้เพื่อแสดงอาณาเขต
อาณาเขตมันนะครับ
นะฮะ อย่างสังเกตว่าหมาเราเนี่ยมัน
แม่น
ฟุตฟิตฟุตฟิตมันได้กลิ่น พวกเดียวกัน โอเค let's go
โอ้ ไปแล้วเนี่ย
นี่คือได้ยินเสียงแมว
ได้แต่มันมาหอนให้
แมวนะ
แมว
ดาหลานะครับดอกดาหลา นะฮะดอกเขาสีชมพูสดเลยนะฮะ ก็เป็นพืชสกุลเดียวกับ พวกขิงนะฮะ ดอกสวยมาก แต่ตรงนี้เหมือนมีหนอน มีแมลงมารัดเขาทำเหมือนจะทำรังอะไรสักอย่างเนาะอ๋อนี่มันมีตัว เหมือนตัวอ่อนแด้นะครับ แมงสาบนั่นเองนะครับแมลงสาบชนิดหนึ่งนะเห็นไหมกล้องชัดป่ะ นะฮะเหมือนเขาจะวางไข่ในนี้นะฮะ ดาหลานะฮะ อยู่ริมทางที่เราเดิน ข้างบนด้านหน้าครับ ไอ อากาศนะฮะทางอากาศ บนบกแล้วก็ทางน้ำนะฮะ สามอย่างเลยนะฮะลาดตระเวน ครบเลยครบจบที่เดียว นี่ตะเคียนเนี่ย ต้นตะเคียนแต่ว่า เหมือนจะตายครึ่งนึงนะฮะ ต้นตะเคียน ตะเคียนยักษ์นะฮะอันนี้ไม่ขูดหวยละ วันนั้นโดนไปหนัก โดน ไปหลายร้อยคราวแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้นตะเคียนนะฮะ อยู่ริมตลิ่ง นะฮะครั้งหนึ่งเคยมานอนบริเวณนี้นะครับ ตอนนั้นน้ำตรงนี้แห้งนะฮะไม่มีน้ำแล้วก็ ที่ผมขุดบ่อนะฮะ ขุดบ่อหาน้ำนะฮะก็คือน้ำนี้มันจะมีเฉพาะ ช่วงที่ฝนตกนะฮะ อันนี้มันแห้งไปรอบนึงแล้วนะครับเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็ ฝนตกมาช่วงพายุเข้า 3-4 วันที่แล้วเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาอีกแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวสัก ปลายเดือนนี้นะครับน่าจะแห้งอีกแล้วนะครับ